สวัสดีค่ะ มาพี่น้อง มาเก็บสตรอเบอรี่ นี่ อันนี้บ่ทันได้สุกปานใดพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องเก็บเนาะค่ะเนาะ เก็บสตรอเบอรี่ อุ้ย นี่อันหนึ่งพี่น้อง บ่ทันได้สุกหลายเลยพี่น้อง มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ยายจอยก็เก็บ พอยายจอยสิได้เมียบ้านแล้วเนาะ ลูกใหญ่ๆ เก็บรอบที่สอง รอบที่แรกนี่จังหลาย รอบนี้บ่หลายพี่น้อง บ่ทันได้สุกเนาะค่ะเนาะ รอบนี้ได้ส่ำนี้ ออกหน่วยออกนั่นหลายโพดนี่ บ่ทันเห็น ยายจอยเมียบ้านนี่ โอ้ย แดงเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิมาเก็บให้ข่อยบุญนะ ข่อยเมียบ้านนี่ จะผู้ใดสิมาเก็บกินล่ะ ผู้เพิ่นหดเพิ่นละเนาะ ลูกใหญ่ลูกน้อย นี่บ่ทันสุกพี่น้อง โอ้ย จั่งซี้คันเฮาบ่เก็บ คันเฮาบ่เก็บอันสเนกเก้เพิ่นก็สิกินเนาะค่ะเนาะ หวานหวานนี่พี่น้องเอ้ย มันหน่วยนี่ หน่วยบักใหญ่แต่ว่าสเนกเก้กินพี่น้อง หอยทากนะ มันแทะเนาะ ฝนตก นี่บ่ทันสุก แต่ว่าก็เก็บ พอกระเทินเนาะค่ะเนาะ บ่เอาไว้ เอาไว้หอยทากไปกิน แดดพี่น้อง แดดลวกเพิ่น มาบัด เกี่ยวสะระแหน่ถิ่มพี่น้องเลย งามหลายจนได้เกี่ยวถิ่ม บ่มีผู้กินพี่น้อง บ่มีผู้กิน นี่ <laughs> งามคักงามแน่ เกี่ยวถิ่มเด้อพี่น้องเด้อ หก เบิ่งนะพี่น้อง <laughs> สะระแหน่ เจ้าเห็นบ่ <laughs> งามหลาย ต้นยาวๆ ซะละ สิเมือบ้านเกี่ยวทำความสะอาดออกก่อน มันสิสูงข้าวโพด กลับมานั่น ออกดอกเต็มเลยล่ะพี่น้องจ๋า คันบ่เกี่ยวออก สูงเพียงข้อพุ้นได้บ่ คิดว่า ถ้าส่ำนี้ก็สูงแล้วล่ะ นี่ มึงเอาโลด กินบ่ทัน คันบ้านเฮาเนาะ เอาไปขายเนาะ บ้านนี้ก็เอาไปขายได้อยู่ดอก แต่ว่าไอ้จ้อยบ่อยากไปขายเนาะ <laughs> ขายนำร้านไทยนี่ เขาก็รับอยู่ นี่ผักอันนี้เพิ่นก็กินนี่ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าผักลิ้นปี่พะนะ นี่ แต่ว่ายายจ้อยบ่กินดอก มันเป็นอุ้งเกาเนาะ มันเป็นหญ้า นี่ เกี่ยวออกก่อน เป็นโป่งไหม โป่งไหมก็ตัดอีกคือเก่าเลยพี่น้อง ปีหนึ่ง หน้าฮ้อนตัดสามเที่ยพุ่น เพื่อจะฮอดเข้าหน้าหนาว มันยาวเนาะ ยาวแล้วมันงามคักโพดนะ เจ้ามึงเนี่ย สะระแหน่เด้นี่พี่น้อง <laughs> นี่ คักคักเนี่ย งามคักเนี่ยวะ ฮ้อนก็ฮ้อน แดดก็แดด มื้อนี้แดดดีพี่น้อง แดดดี แดดดีมาก ออกใหม่ๆยังแซ่บสะระแหน่ อันนี้มันงามหลาย มันงามหลาย ถึงหลายหลาย กินบ่สนะ เกี่ยวออกปันเข่าเลยพี่น้องมึงเนี่ย ออกมาไงบักโต เอาไปปลูกบ้านเฮาเนาะ มาเด้อ ผู้ใดจะไปกินกับเมี่ยง ตอนนี้ไปกินเมี่ยง กับขนมเส้น มีดข่อยก็เซาเขาแล้ว ต้นสะระแหน่แข็งกว่ามีดพี่น้องเอ้ย โอ้ย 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 คักคัก ยอดมันออก ตึงสะระแหน่ตึงหอมโลด หอมกะหลาย สะระแหน่กะหลาย เอาเพิ่นออกทุกปีเด้อพี่น้อง โซนเพิ่นออกทุกปี หน้าหนาวนี่ยายจ้อยโซนออกถิ่มเลย บัดนี้ฮากไม้เพิ่นโป่งออกเนาะ ฮากไม้ยอดไม้เพิ่นโป่งออก มันก็แผ่ไปอีกหลายว่า แผ่คักแผ่แน่ แม่นสะระแหน่นี่ล่ะ ปลูกเทื่อเดียวพี่น้องเอ้ย บ่ต้องปลูกหลายเทื่อ ปลูกสะระแหน่ เมืองเนี่ย เนาะ เมืองโลดว่ะ โอ้ เมื่อย เกี่ยวออกแล้วพี่น้อง มันก็แปนมือลุยจังซี่ล่ะบัด มันเกลี้ยงเห็นบ่ มันกองสะระแหน่ข่อยบัด ยังมองนี่ดิบัด อันนี้ก็สิเกี่ยวอยู่ โอ้ย แดดดี แดดดี <laughs> ยาวครับ งามเนี่ย นี่ ยอดสะระแหน่ไหมพี่น้อง เอ้ย เป็นไห้เป็นหื้น งามก็งามหลาย งามโพด งามโพ บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยหยังเด้นี่ มันทางงามเนาะค่ะเนาะ มันงามเองนะ เกี่ยวอีกพี่น้อง บ่ทันแล้ว โอ้ย จะช่วยฮ้อนแดด ฮ้อนแดด ฮ้อนแดด แดดร้อน แดดฮ้อนหลาย พักผ่อน พักยกพี่น้อง พักยก พักยก ออก ฮากออกคนไป ออกคักออกแน่ เอามันกินกันพี่น้องเลย สะมันออกกัน มันหลายคักโพด ของกินพิง เออ เอาฮากมันออกมัน บ่ต้องให้มันแผ่ไปอีก แผ่ไปหลายก็หกหลาย เอามาปลูกต้นเดียวพี่น้องเอ้ย ซื้อมาปลูกต้นเดียว นี่ยายจ้อยห้าวถิ่มเด้ บ่ต้องให้มันไปเกิดไปอีก มันสิแผ่ไปโพด มันออกฮากไปเรื่อยเด้พี่น้องจ๋า นี่เห็นบ่ เหนียงมัน เนี่ย ออกแผ่ไปอีก อุ้ย เอามันออกเบิด บ่ต้องเอาไว้ มันบ่บาด เอาออกแล้วมันก็แปนหูแปนตาตัวมันพี่น้อง บ่แกงแกงปังมันบ่ บางหันหกตัวสะระแหน่ หกสะระแหน่แม่บางหันไหม ตัดออกแล้ว แกงบัดนี้พี่น้องเอ้ย อากาศกันมื้อนี้ก็แดด แดดมา ตัดออกแล้วมันก็แกง มันน่ะบ่หกนี่พี่น้องเอ้ย นี่ แกงดี อันผู้เป็นป้าอันแปรเหล่าข่อยก็ป้าอันผักตำนินฝรั่งบัดนี้ข่อยสิได้ไปห้าวออกอีกนี่บัด เออ